สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูฮิตใน TikTok นะคะ นั่นก็คือพุดดิ้งคาราเมล สูตรนี้ไม่ใส่แป้งนะคะ แต่จะใส่อะไรแทน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรามาทำคาราเมลกันก่อนค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ ห้า ช้อนโต๊ะ โรยใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไปตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งจนกว่าน้ำตาลเขาจะไหม้นะคะ ไฟต้องอ่อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ ใช้วิธีการเอ่อขยับหม้อเอานะคะ ค่ะ พอเขาน้ำตาลเขาเริ่มไหม้นิดๆเนี่ย เราก็ขยับหม้อเอาตามภาพเลยค่ะ จับเขากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นะคะ ค่ะ น้ำตาลเขาก็จะไหม้ทั่วหม้อค่ะ สำหรับสีน้ำตาลไหม้นี่ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ถ้าตั้งนานสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้พอเขาเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป วันนี้เอใส่น้ำเปล่าลงไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตรงช่วงใส่น้ำเปล่าต้องระวังนิดนึงมันจะร้อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทคาราเมลของเราลงในพิมพ์ค่ะ วันนี้พิมพ์ที่เอใช้เนี่ยใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นถ้วยก็ได้ หรือเป็นพิมพ์ขันข้าวก็ได้ค่ะ เอ่อ ใส่ได้หลายๆพิมพ์นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้ขนมปังสี่แผ่นค่ะ อันนี้เองที่แทนแป้งนะคะ ค่ะ เราก็ฉีกขนมปังเป็นแผ่นเล็กๆค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ สูตรนี้นี่คือไม่ใช่สูตรที่เอกคิดนะคะ เป็นสูตรที่น้องๆเขาทำกันใน TikTok นะคะ ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เอ่อ น้องๆคนไหนเป็นคนคิดนะคะ ต้องขอบคุณแล้วก็สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ หลังจากนั้นเรานำขนมปังใส่ลงในโถปั่นค่ะ ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ในสูตรเนี่ยน้องๆก็ใส่กันหกฟองนะคะ แต่ว่าไข่ไก่ของเอ๋เนี่ยไซส์ใหญ่ก็เลยใส่ลงไปแค่ห้าฟองค่ะ ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานครึ่งกระป๋องนะคะ อันนี้นี่ตอนแรกคิดว่าเขาจะหวานมากเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเขาก็ไม่ได้ออกรสหวานมากนะคะ หวานกำลังดีเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะ เมื่อได้ เอ่อ ตัวเนื้อพุดดิ้งของเราละเอียดแบบนี้แล้วเราก็นำมากรองใส่ลงในพิมพ์เลยค่ะ ค่ะ เราก็กรองก็จะได้เนื้อพุดดิ้งที่ละเอียดเนียนมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเรานำไปนึ่งค่ะ ไฟอ่อน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ซึ่งน้ำต้องเดือดนะคะ แล้วก็นึ่งไฟอ่อนๆจะได้เนื้อพุดดิ้งที่เนียนค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานึ่งไฟแรงก็จะออกมาคล้ายๆกับไข่ตุ๋นนะคะ ค่ะ ก็จะสุกเสร็จออกมาแล้วค่ะตามภาพ หลังจากนั้นเราใช้มีดนะคะ แซะด้านขอบข้างพิมพ์นิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาออกจากพิมพ์ก็จะได้ง่ายนะคะ ค่ะ ขั้นตอนของการลุ้นมาแล้วค่ะ เรานำจานนะคะ คว่ำลงในพิมพ์นะคะ เราก็ พลิกนะคะ กลับด้านพิมพ์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้น อันนี้ตอนทำลุ้นมากๆเลยค่ะ ว่าจะเละไหม ยกขึ้นมาแล้ว โอเค ได้หน้าตาที่สวยงามตามภาพเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อด้านในกันนะคะ สำหรับเมนูพุดดิ้งเมนูนี้นะคะ จริงๆแล้วคือถ้าเทียบกับขนมไทยก็จะคล้ายๆกับสังขยาของไทยเราเลยนะคะ รสชาติคล้ายกันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าสังขยาเนี่ยเราจะใช้เป็นกะทิเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพุดดิ้งเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นนมนะคะ ค่ะ เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะ จะตัดทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ ค่ะ ก็ตัดได้ง่ายๆเลยค่ะ เนื้อพุดดิ้งเนียนแล้วก็นุ่มละมุนมากๆเลย แล้วรสชาติก็ไม่หวานมากด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามายกดูกันค่ะ ค่ะ ก็จะได้พุดดิ้งเนื้อเนียนประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อนุ่มละมุนลิ้นมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งง่ายๆนะคะ แนะนำให้ทุกๆท่านลองทำดู ลองชวนลูกๆหลานๆช่วงนี้เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ทำให้ลูกๆหลานๆทาน หรือว่าชวนเขามาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันก็ได้ ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็รับประกันความอร่อยต้องขอบคุณ เอ่อ น้องเจ้าของสูตรต้นฉบับนะคะใน TikTok ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ